มาติดตามเรื่องที่หลายคนอยากรู้กันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับการเลิกราของนางเอกคนสวยแต้วณฐพรแล้วก็พี่ต้นอาจนั่นเองคบกันมาตั้งสิบสี่ปีเกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้นรวมไปถึงพอมีกระแสข่าวว่าเธอโสดแล้วมีหนุ่มๆนะตามจีบเยอะมากโดยเฉพาะไฮโซในวงการเมืองไทยเนี่ยเห็นว่ามีข้อมูลมาสามหนุ่มเลยทีเดียวนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ เออ เนาะ
หนุ่มหล่อที่เข้ารอบสุดท้ายมาตามมาดามหัวใจแต้วทีแรกหลายคนเขาเข้าใจว่าเต็งหนึ่งในนั้นคือพีชพัชระทายาทเซ็นทรัลค่ะแต่วงในวงในเขาชี้มาบอกว่าไม่ใช่แน่นอนค่ะเพราะว่าคุณต้นแฟนเก่าแต้วเนี่ยยังทักทายกันไปหาพีชใน ไอ จี กันอยู่เลย
อืม
ล่าสุดไทยรัฐออนไลน์เขาให้ข้อมูลชี้เป้าชัดๆมาแบบนี้ค่ะว่าหนุ่มที่ใกล้ความจริงจะได้หัวใจแต้วก็คือไฮโซหลวงพสุ ลิปตพัลลภค่ะเป็นลูกนักการเมืองชื่อดังซึ่งหลายคนได้ยินนามสกุลเขาคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นหูกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทหรูบนหาดกำมะลาที่ภูเก็ตด้วยค่ะโดยโปรไฟล์ของหนุ่มหลวงไม่เบาเลยนะคะที่แน่ๆคืออย่างที่บอกไปว่าเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณสุวัสดิ์ลิปตพัลลภแห่งพรรคชาติพัฒนาแล้วก็ยังเป็นหลานชายของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็คือคุณเทวันนั่นเองค่ะโดยไฮโซหลวงนี่นะคะเป็นเพื่อนสนิทกับไฮโซเซนธราพุทธคูหาเปรมกิจสามีของคุณนิมิวนิฐานเองแล้วก็แน่นอนว่าสนิทกันอีกหลายสาวเลยกับเพื่อนแก๊งเฟอร์บี้ของแต้วและที่ชื่อคุ้นๆหน้าเหมือนเคยเห็นที่ไหนก็หนุ่มหลวงนี่แหละค่ะที่เคยคบหาดูใจสาวไอซ์อภิสดาเมื่อหลายปีก่อนนั่นเองนะคะแต่ก็พูดก็พูดคุณผู้ชม
โอ้โฮ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็ยังเป็นข่าวลืออยู่แต่ก็มีอีกหลายวงในที่เขายืนยันนะว่าเอ๊ะ
โอ้ ค่ะ อืม
อันนี้แหละน่าจะเป็นคนที่มาวินที่สุดณตอนนี้เออ
ใช่ โอ้ แต่ดูหน่วยก้านเขาก็เหมาะสมกันนะคะ อะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ
ค่ะ